พี่น้องเอ๋ย ลมพัดต้องใบไผ่ให้เหลียวแล ลมพัดต้องใบแค่ให้เหลียวล้ำ ลมพัดต้องใบพร้าวให้นางน้องนันตาวคืน แนวน้ำเสือทำท่านป้องที ขั้นได้ตอดพี่น้องบ่ท่านได้สั่งไผ จ้วงจันคู่ทะล่อนหอมแต่มือไหม มือเก่ามาลวงลำจันคู่พัดเราหายพี่น้องเอ้ย เอากลาสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่อง YouTube ปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขน่อยเด้อเมื่อนี้เอาภาพเก่าๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อ่าสุดท้ายแล้วก็สิ อ่าบอกเลขซ้ำเลขซ้ำเบอร์ให้พี่ให้น้องได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะเอาภาพเก่าๆภายในพรรษา อ่าพรรษาออกมาแล้วปู่นาคก็คือฮอดพี่ฮอดน้องฮอดป้าฮอดลุง คือทอดเบิดเปลือขน้องมองเพื่อมองปู่นาคไปยาม อันนี้ก็ที่เป็นภาพว่างงานวันไหว้คู่ของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณลูกคุณหลาน ขอบคุณพี่คุณน้องคุณป้าคุณลุงทั้งหลายที่ยังหักยังแพง อ่าปู่นาคมหาลาภด้วยดีเสมอมา <coughs> เป็นวัดพี่น้องเสียงกระบดีพ่อปันไดดอกปู่นาคก็ขอกราบสาธุสาธุสาธุเด้อเบิดเปลือ อ่าโดยเฉพาะวันพระวันเจ้าพี่น้องป้องป่ายทั้งอีพ่ออีแม่ อ่าเพื่อว่าสิเป็นพี่น้องบ้านม่วงบ้านยังกะดีอันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เดือนชัย แล้วก็พระลูกชายองค์ปู่ดำ ซึ่งเลขปู่ดำปู่นาคก็ลงให้เบิ่งแล้ว ขอบพระคุณแม่ลินเด้อ อ่าอ่าที่ได้ม่นปู่นาคไป เปิดบวงสรวงล้านถ้ำอ่า <coughs> อยู่ทางบ้านเพิ่นแล้วก็อีพ่อใหญ่ข่อยเมื่อนั้นไปก็ไปปล่อยเลขก็ถือเต็มเต็ม อ่าหลวงพ่อพิบูลเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นดูแลปู่นาคอยู่ดูแลพี่เราได้ลองอ่า อ่าอยู่ทางไกลทางไกลผู้ที่เคารพศรัทธานั่นแหละเนาะปู่นาคหาลังเทื่อก็ว่าบ่ถึงพี่น้องแค้นจะรอดีใจ ออกพรรษามาแล้วก็อย่าได้ละอย่าได้ไล่ปู่นาคเด้ออีพ่อก็ได้ บ่แง่งลูกเต้าเจ้าให้ดีเด้ออย่าให้ตกหลากฟากหยา อ่าลูกเต้ามีเวลาก็ไปกราบไปสักการะบูชาแต่ที่แน่ๆ สวดมนต์ไหว้พระอยู่ซุมื้ออยู่ซุเวน อ่าลำลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูบุรพาจารย์ทั้งหลาย ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผู้ที่เขาเคารพรักศรัทธา อ่าดวงศีลดวงธรรมศีลท่านต่างๆเนาะพี่น้องเนาะตลอดถึงฝากไปถึงฮอดอีแม่เวียงเด้อกับอีพ่อสมชัย อ่าบอกพรรษาอ่าบ่ได้มาหาลูกหาเต้าดอกค่ายเฮ็ดผาป่าอยู่ทั้งบนก็ดีแก่น้ำก็ขอให้อีพ่ออีแม่จงมีอายุเด้อวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติ ทำมาค้าขายร่ำรวยเด้ออีพ่ออีแม่ก็ได้คือฮอดคือเก่าอ่าแต่หากบ่ท่านมีเวลาได้ไป อ่าบ่มีเวลาได้ไปว่าสิไปหาจังมืออยู่ดอกปะค้ายากหลายๆเรื่องขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องอีพ่อแม่ชาวบ้านม่วงบ้านใกล้เรือนเคียงบ่ว่าสิเป็นอ้ายพี่ชัยชัยวานพี่อ้อยเย็นอ่าพี่อ้อยเย็นชัยวานอีแม่ตุก อ่าอีแม่อ่าลูกป้อมแล้วผู้ใดแน่หลายผู้ละผู้นาคชื่อบ่ค่อยได้ดอกอีแม่จำได้แต่ผู้อัน <coughs> หูจักชื่อนั่นละที่มาสวดมนต์ไหว้พระนำอ่าเบิดเปลือครับอ่าเบิดเปลือก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าเรื่องตัวเลขตัวเบอร์มันก็มีเข้ามันก็มีออกมันเป็นธรรมดา มันไม่มีผู้ใดสิมาบอกถึงได้ตลอดทุกงวดทุกงวดดอก อ่าก็เข้าแน่ออกแน่ไปธรรมดานั่นละ อ่าคือเพิ่นว่านั่นละอนิจจังทุกขังอนัตตามันมีเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป <coughs> อ่าผู้หน้ากาเฮ็ดให้เห็นเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง อ่าข้างไปกรุงเก่าอันนี้ท่านแสนนี่ว่าเป็นท่านหมื่นนี่นี่ <laughs> ท่านแสนได้มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปย้อนยุคอยู่อ่ากรุงศรีอยุธยาเฮาเนาะพี่น้องเนาะราชธานีเก่าก่อนเฮาเดิมดา <coughs> ซึ่งปู่นาคไปวัดชัยน้ำใดนี่ปู่นาคสิโชคดีพี่น้อง ปู่นาคสิไปขอเอาใบค้ำใบคูณอยู่หัน ขอบคุณอ้ายซ้ายเด้อตอนนี้ก็อายุไปอยู่น้ำพระลูกซ้ายก็ให้ไปเข้าธรรม อ่าไปให้ไปเข้าธรรมพี่น้องประพฤติปฏิบัติธรรมเจ้าของเอาสิ่งมาหามันหลอกมันหลอน อ่าไปพิจารณาตัวตนเจ้าของให้มันดีสิ่งที่ผ่านมาเฮาเฮ็ดอย่างแน่ทำอย่างแน่ ก็พยายามเว้ากันกับอ้ายกับซ้าย อ่าอยู่ตลอดนั่นละแต่ว่าตอนนี้ก็ให้เล่าออกพรรษาลาพระเจ้ามาแล้วก็ อยู่น้ำพาลูกซ้ายพุ่นละอยู่ทั้งวัดพุทธวันพุ่นละเด้อ อันนี้ก็เป็นงานไหว้ครูอาจารย์พยัคฆ์พี่น้อง งานไหว้ครูอาจารย์พยัคฆ์ที่ผ่านมาปู่นาคกะ ได้ไปเฮ็ดให้ลูกให้เต้า อยู่เย็นเป็นสุขงานไหว้ครูก็คือทอดพ่อแม่เวลาพ่อแม่มีงานมีการ ลูกเต้าก็คือทอดคือกันเพราะฉะนั้นแล้วปู่นาคก็ดีใจที่เห็นลูกเห็นเต้าเห็นหลานหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมก้าวหน้าไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ลูกหาไว้ก็เพื่อหยังล่ะ ก็เพื่อสิสิได้ซอยพ่อซอยแม่เวลาพ่อแม่ตกทุกข์ได้ยากลำบากหรือเวลาเพิ่นมีเรื่อง อ่าพี่เรื่องเดือเหือห้อนใจ เพราะว่าปู่คือกันปู่ฝึกลูกศิษย์ลูกหาไว้ก็จังซี่ล่ะเพราะว่าเป็นหยังเฮาผู้เดียวเฮาบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ ก็ต้องอาศัยลูกอาศัยเต้าพัฒนา ผู้ที่สิสืบทอดวิชาอาคมมาซอยกันเป็นแขนเป็นขาอันนี้อ่าหมู่พวกเพื่อนฝูงปู่นาคเด้อทั้งบ้านเกิดเมืองนอน ท่านแปรท่านแปรหมู่หักหมู่แพงกัน <laughs> แต่สมัยเป็นบ้าวก็เอาการอยู่พี่น้องสองเสือเนี่ย <laughs> ก็เอาการเติบโยไปก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปคู่กันกับเพื่อน อ่าคู่กันกับเพื่อนก็ดีใจยิ้มแบบเต็มใจที่พี่น้องปู่นาคยิ้มเหมือนนั้นเป็นดีใจความดีใจสุดๆเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นหมู่เห็นพวก อันนี้ก็เป็นรูปภาพที่พระแม่ครู ไปทำวัดไปวัดไปว่าครับยามมื้อเช้าทุกวันพระ อยู่ที่วัดป่าพระธาตุดงยางพี่น้องวัดป่าพระธาตุดงยางกูเก่ากูแก่ซึ่งตอนนี้กรมศิลป์ก็อยากมาขุด อ่าพี่น้องป้องปายก็คัดค้านไว้กันอยู่ปู่นาคก็มีโอกาสได้ อ่าไปเบิ่งว่าเออมันเป็นกูเก่ากูแก่พี่น้องสิจำข้องได้อยู่ดอก สิจำข้องได้อยู่ที่ปู่นาคทายเห็นนั่นนะแล้วปู่นาคทายแล้วลืมไปผ่านไปเพราะว่าเลขมันหลายตัวจากผู้ใดแน่ปู่นาคสิจื้อแต่เลขเจ้าของ อ่าวันสัตนคราชพี่น้องที่นครพนม ปู่นาคก็ไปดำลึกนึกถึงไปกราบไปไหว้พระลูกพระตาลอ่าพระลูกพระหลานไปกราบไหว้ อ่าปู่สัตนคราชทั้งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่ผู้เพิ่นปกปักรักษาองค์พระธาตุพนม อ่าก็มีโอกาสได้ไปกราบไปไหว้แปลว่าบุญญาวาสนาปู่นาคหน่อยบ่ได้เฮ็ดซุ่มใหญ่คือกับเจ้าพอเฮาไปรุ่นเฮาได้ตั้งใส่เฮาก็เฮ็ดเอาแต่ว่าปู่นาคเสียเหลือเกินว่าใจเป็นที่ตั้งศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้คือ อ่าอีแม่ตัวกับลูกป้อมเด้อ หลายคนพี่น้องเข้ามาอยู่ในอยู่ในลานถ้ำปู่นาคครับยี่สิบสามสิบคนเริ่มทยอยทยอยเข้ามาพอไปยังเพิ่นเห็นว่าปู่นาคถึงแม้นสิเป็นโยม อ่าเพิ่นก็อยู่ในศีลพระลูกพระหลานสวดมนต์ไหว้พระ อ่าเป็นหลักอันนี้คือหลักๆของปู่นาคเลยเด้อพี่น้องเด้อสวดมนต์ไหว้พระ อ่า สอนอบรมให้หูจักคุณนะคุณโนคุณบิดามารดาอันนี้คือกุมารเต้าตวงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็เห็นไปแล้วเพิ่นปล่อยเลขไป กุมารตวงของปู่นาคหรือปู่นาคจะเอิ้นกุมารทองน้อยนะอ่าซึ่งสามสี่งวดตามก่อนพูดเพิ่นก็ให้มาถือมาตลอดปู่นาคก็ผ่านไปงวดวังศูนย์หาแห่งคักพี่น้องมาซิมใส่หูแต่ว่า พ่อก็บ่ได้บอก ก้าวเล่าสิบอีหยังทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอา อันนี้คือเลขของปู่นาคเด้อที่เอาลงจอให้พี่ให้น้องได้เห็นไปแล้ว อ่าที่เอาลงจอให้พี่น้องเห็นไปแล้วมีอยู่สามตัวนี่แหละพี่น้อง สิบห้าแปดห้าเก้าห้า อ่าสิบห้าแปดห้าเก้าห้าให้พี่น้องไปพิจารณา ยำให้แหลกแตกให้ที่ อ่าพิจารณาเอาเบิ่งว่า มักบ่น้อเนี่ยอืมขันมักกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ เพราะเลขทุกๆตัวมันมีออกมันมีเข่ามันมีหลุดมันมีไป อันนี้เลขกุมารทองตวงเด้อพี่น้องเด้อกุมารเต้าตวงกุมารน้อยของปู่นาค อ่าเพิ่นเห็นพ่อใหญ่มาบอกเพิ่นปู่นาคก็ได้ชี้แจงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือศูนย์สองศูนย์สี่ อ่าพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานแต่ว่าปู่นาคว่าบอกหลานไว้แล้วว่า ให้มึงออกมาแล้วตอนนี้ศูนย์สองที่กูจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละใบ อ่าหามันออกมาของมันอีหลีก็จะได้ซื้อขนมเพราะว่ารับปากหลานไว้แล้วว่าสิซื้อขนมให้ ออกมาอยู่น้ำพ่อใหญ่สี่หามือพี่น้อง อ่าแม่ใหญ่ทั้งบุญคือทวงก็เลยได้เอาหลานไปส่ง อ่ากุมารทองตวงบอก มาหับเอาลาออกไปอีกในเด้อเพิ่นว่าเนาะเพิ่นจะได้กินขนมอันนี้ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเขาจิตเขาสะอาดบริสุทธิ์เขาเห็นจังไดเขาก็ว่าไปจังสั้น สุดท้ายท้ายสุดแล้วปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่กราบขอบพระคุณน้อง ที่เขามารับชมรับฟังจำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่สิ่งใดทั้งสิ้นนะพี่น้องเด้อ สนับสนุนให้พี่น้องป้องไปไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ นะอย่างละใบสองใบแล้วถ้าผู้ใดมากนั่นแหละเพราะว่าเงินค้ำมันเป็นของหายาก อ่าเงินค้ำมันเป็นของหายากพี่น้องฝากป้าบักเงา อ่าคืออีพ่ออีแม่เพิ่นสอนปู่นาคไว้ว่าเงินมันฝากป้าบักเงาได้ลูกเด้อโซสิหาได้ ก็พากันอบกันออมมาเนาะเอาเนาะอ่าเอาบัดนี้ก็สรุปตัวเลขสุดท้ายแล้วปู่นาค อ่าฝากปล่อยเลขศูนย์สองกับศูนย์สี่ของหลานชายปู่นาคเอาไว้อ่าเต้าตวงเลยว่ากูนั่นกูมันท้องน้อย หรือว่าน้องอาร์ตี้เนาะ อ่าซื้อเหรียญเพิ่นสิว่าเต้าตวงอ่าบักตวงบักตวงใช่บ้านเพิ่นอันนี้คือเลขของพ่อใหญ่มัน อ่าสิบห้าแปดห้าเก้าห้าได้พี่น้องเด้อสิบห้าแปดห้าเก้าห้าสุดท้ายแล้วปู่นาคก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิต วรรณาพองโสภิตสำลิดผลสุขล้ำสำราญบันดาลดลพระรพลก้าวหน้าสถาพร พรได้ล้ำทำได้เลิศสุขได้อประเสริฐจงบังเกิดมีแค่อีพออีมาอีป่าอีลุงเบิดเปลือเด้อเงินคำไหลมาเทมาเด้ออย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเกินว่างสภากะลังนายเกียนติยังสมบูรณ์ยังเก่าอ้วมบัวมูมามุนมาเงินคำเจ้าอย่าได้ขาดเขินถงคอยจะหุ้งนครเบาขอให้เขาในกระเป๋าหมู่เจ้าเป็นล้านบาทพันตะลุงทองเด้อสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ